แกะปลาให้ฉันบ้างสิ
แกชอบกินปลาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็คิดว่าจะเริ่มชอบตั้งแต่ตอนนี้แหละ
งั้นก็ตักเอง
ทีนิวแกยังแกะให้เลย
ก็ฉันกับนิวเป็นแฟนกันนี่
แต่ฉันเป็นเพื่อนแก
ก็ไม่แน่นะ เพื่อนเนี่ย บางทีก็อาจจะกลายเป็นคนอื่นได้ แต่แฟน คือคนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป